เบื่อกันไหมครับสำหรับปัญหาที่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอเกมเวลาต้องฟาร์มเกม อยากจะทำอย่างอื่นไปพร้อมๆกันก็ทำไม่ได้ อย่างเช่นดู YouTube และอยากฟาร์มเกมไปด้วยก็ทำไม่ได้ แถมหลายๆคนก็ต้องเจอปัญหาเนื้อที่พื้นที่โทรศัพท์ใกล้จะเต็มอีก ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ต้องทำให้เราลบเกมที่เราอยากเล่นออกไป ผมขอแนะนำเลยนะครับ แอป UgPhone จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับทุกๆคนได้แน่นอนนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันเช่ามือถือที่เปรียบเสมือนเรามีมือถืออีกหนึ่งเครื่องในโทรศัพท์ของเราเลยนะครับ สามารถนำไปบอดฟาร์มเกมได้ 24 ชั่วโมง ไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอเกมให้น่าเบื่อทำให้เรามีเวลาว่างออกไปทำอย่างอื่นที่เราสนใจ อย่างออกกำลังกาย ฟังเพลงดูหนังดูซีรีส์ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับสำหรับ UgPhone นะครับมีให้โหลดทั้งใน Play Store และ Apple Store พิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอก็สามารถกดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ หลังจากที่ทุกคนเข้าแอปมาแล้วให้ปัดขวาไป 2 ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถกดเริ่มเพื่อที่จะใช้งาน UgPhone ได้เลยครับผม พอถึงหน้าต่างล็อกอินให้ทุกคนเลือกได้ตามใจชอบเลยว่าจะล็อกอินผ่านทางไหน จะเป็น Google Facebook หรือจะเข้าสู่ระบบโทรศัพท์ก็ได้ มีให้เลือกหลากหลายช่องทางในการที่จะเข้าสู่ระบบ ส่วนใครที่มีปัญหาโหลดแอปมาแล้วไม่เป็นภาษาไทยก็สามารถเลื่อนไปมุมขวาบน ก็จะเห็นว่าสามารถสลับภาษาจากภาษาอื่นกลับมาเป็นภาษาไทยได้ หรือใครถนัดภาษาอันไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับผม ใครที่อยากได้ส่วนลดเพื่อนำไปต่อเวลาเพิ่มก็สามารถใส่โค้ด NUENG G 2 ตัว ก็สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดในการเพิ่มเวลาได้นะครับผม หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแพ็กเกจของ UgPhone นะครับจะประกอบไปด้วย UVIP GVIP และ SVIP ซึ่งแต่ละแพ็กเกจก็จะมีความแตกต่างกัน แพ็กเกจเริ่มต้นจะเป็น UVIP ซึ่งจะเป็นแพ็กเกจที่ราคาถูกที่สุด จะได้สเปคเบื้องต้นที่ 3 core 3 RAM 30 GB ก็คือ 30 จิกะไบต์เนื้อที่ในการที่เราจะโหลดเกมได้ ส่วนใครนะครับที่ใช้งานแพ็กเกจ UVP แพ็กเริ่มต้นมา แล้วรู้สึกว่ามีอาการแหลกอาการกระตุกเริ่มขึ้น ก็อยากจะแนะนำนะครับให้ทุกคนเพิ่มเงินอีกแค่ 2 บาทต่อวัน ก็จะได้เป็นแพ็กเกจ GVP ก็จะได้ความลื่นมากขึ้น และก็สบายมากขึ้น จะได้สเปคที่ 4 core 4 RAM เนื้อที่ในการโหลดเกม 64 จิก รับรองว่ามันแน่นอนครับผม ส่วนใครนะครับที่ยังไม่พอใจกับแพ็กเกจ GVP ก็สามารถสมัครเป็น SVP ก็จะได้ความแรงขึ้นมาอีกเป็น 8 core 16 RAM พื้นที่ในการโหลดเกมถึง 200 จิกนะครับ เรียกได้ว่าแรงมากๆนะครับ เป็นตัวจบแบบจบจริงๆนะครับ หรือใครนะครับที่ยังไม่มั่นใจว่าเอ้ยเราจะชอบใช้งานแอปนี้ไหมนะครับ ก็สามารถที่จะทดลองใช้งานแอป UgPhone ฟรีนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ เบื้องต้นจากเพชรที่ทาง UgPhone แจกเข้ามาให้เราในบัญชี สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ในราคา 250 เพชรนะครับผม หลังจากนะครับที่ทุกคนสั่งซื้อสำเร็จนะครับก็จะมีหน้าจอมือถือปรากฏมาในแอป UgPhone ให้ทุกคนได้เห็นกัน แล้วแต่เราเลยนะครับ เราจะซื้อกี่เครื่องก็ได้ กี่หน้าจอก็ได้ตามที่เราต้องการ พอเรากดเข้ามาในหน้าจอ ก็ให้เราสามารถกดล็อกอินผ่าน Google Play Store ใส่อีเมล และก็โหลดเกมตามที่เราต้องการที่จะเล่นได้เลย ส่วนตัวผมเองจะโหลดเกม LINE Ranger นะครับผม หลังจากที่ผมโหลดเกม LINE Ranger เสร็จ ก็สามารถฟาร์มปล่อยบอททิ้งไว้ 24 ชั่วโมงได้เลย ไม่ต้องมานั่งเฝ้าให้น่าเบื่อ อยากจะไปทำอะไรก็ได้กลับมาก็ปล่อยฟาร์มทิ้ง auto ไว้ได้เลย อยากจะไปทำอย่างอื่นก็ทำได้ ส่วนในเรื่องของเนื้อที่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหนักเนื้อที่ในมือถือเรา เพราะว่าเราโหลดผ่านแอป UgPhone เราก็จะได้เนื้อที่ที่แอปเขาให้เราโหลดได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับคนที่มีปัญหาเนื้อที่โทรศัพท์เต็มนะครับ และก็คนที่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอฟาร์มนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาหรืออยากจะพูดคุยกับทาง UgPhone ก็สามารถทักไปทางแฟนเพจ Facebook LINE Discord ของ UgPhone ได้เลย หรืออยากจะเข้ากลุ่มพูดคุยแอป UgPhone ก็สามารถเข้าได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับ มาสัมผัสประสบการณ์ใช้ UgPhone เหมือนกับผมได้เลยนะครับ